มีคนถามว่ารูขุมขนกว้างทำยังไงนะฮะเดี๋ยวนี้จะบอกวิธีการรักษารูขุมขนกว้าง และมีคำถามหนึ่งนะที่คนถามมาบ่อยว่า การล้างหน้าด้วยน้ำเย็นทำให้รูขุมขนเล็กลงจริงไหมเดี๋ยวไปเฉลยตอนท้ายนะฮะ ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอรัสภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังด้วยนะครับนี่เลยปัญหาของรูขุมขนกว้างจะเป็นแบบนี้ที่บริเวณแก้มถามว่าเกิดจากอะไรอันที่หนึ่งเลยบอกการรักษาต้องรักษาตามสาเหตุนะอันที่หนึ่งเกิดจากสิ่งอุดตันลงไปตามรูขุมขนและล้างออกไม่สะอาดก็คือหมายความว่าปกติรูขุมขนจะกว้างอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยิ่งมีสิ่งอุดตันไปลงตามรูขุมขนจะทำให้ไปถ่างให้กว้างขึ้นดังนั้นเนี่ยต้องล้างหน้าให้สะอาดนะฮะข้อที่2รูขุมขนกว้างเนี่ยเกิดจากการสูญเสียคอลลาเจนการสูญเสียคอลลาเจนจะเกิดจากอะไรได้บ้างอันที่1ก็คือแสงแดดที่เป็นตัวทำลายคอลลาเจนดังนั้นคนที่ไปหารูขุมขนกว้างต้องทาครีมกันแดดเป็นประจำแต่เวลาล้างหน้าต้องล้างออกให้หมดนะครับ ข้อที่2นะฮะในการที่ทำให้เกิดรูขุมขนกว้างคืออายุที่มากขึ้นอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะสูญเสียอิลาสตินสูญเสียผิวสูญเสียความยืดหยุ่นผิวยืดออกอะรูขุมขนเลยถ่างออกดังนั้นถ้าเกิดว่าเราทำอะไรก็ตามที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนก็จะช่วยลดรูขุมขนที่กว้างได้ อะไรที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบ้างถ้าเอาแบบง่ายๆคือแบบทานะฮะอันที่หนึ่งเลยก็คือพวกกลุ่มกรดวิตามิน A เนี้ยมีรายงานการศึกษาว่าช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแน่ๆนะครับถ้าเป็นยาก็คือ retinoic acid นะฮะหรือ tretinoin แต่ว่าถ้าเป็นพวกเครื่องสำอางก็ชื่อ retinol นะฮะก็เอามาทากลางคืนก่อนนอนช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนต้องใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบางคนอยากเร่งให้เร็วขึ้นก็สามารถจะทำการ peeling ด้วยกลุ่มกรดผลไม้นะฮะซึ่งกลุ่มกรดผลไม้ก็คือนอกจาก peel เรื่องทำให้รูขุมขนดีขึ้นและยังไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนด้วยซึ่งถ้าเกิดรูขุมขนกว้างอาจจะแนะนำ2ตัวนี้นะฮะก็คือ Salicyzome นะฮะกับตัวนี้เลยไกโคโซมทำด้วยกันนะครับก็คือทำตัวนี้ก่อน10นาทีล้างออกนะฮะแล้วก็ตัวนี้ต่อนะฮะ10นาทีล้างออกอาทิตย์ละ1ครั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำห่างขึ้นได้นะครับอันนี้ใครอยากจะทราบอีกลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่หมอเคยทำลงไว้นะครับอันนี้คือแบบทาใช้ระยะยาวแต่ถ้าเกิดต้องการเร่งให้เร็วขึ้นอีกเราก็สามารถจะทำพวกกลุ่มพวกเครื่องมือต่างๆช่วยเช่นถ้าแนะนำก็จะเป็นพวกอย่างเช่น Fractora Morpheus 8พวกนี้ก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนรูขุมขนได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกกลุ่มE-Matrix นะฮะส่วนกลุ่ม Pico ที่คนนิยมทำอยู่อาจจะช่วยได้บ้างแต่สู้ 3-4 เครื่องก่อนหน้านี้ไม่ได้นะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยิ่งให้เร็วขึ้นอีกก็สามารถฉีดกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเช่น Rejuran นะฮะหรือพวกกลุ่ม Sculptra ได้เดี๋ยวยังไงพวกรายละเอียดพวกนี้เยอะมากเลยมีคำถามข้อสงสัยคอมเมนต์ถามได้นะฮะยังไงฝากกดถูกใจกดแชร์แล้วกดติดตามหมอรัสภูมิแพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะฮะแล้วคอมเมนต์ข้อสงสัยมาได้เลยนะครับ เกือบลืมคำถามทิ้งไว้ว่าถ้าล้างหน้าด้วยน้ำเย็นแล้วทำให้รูขุมขนเล็กลงจริงไหมคำตอบคือจริงแต่มันเล็กลงแค่เพียงชั่วคราวไม่กี่นาทีสักพักก็กลับคืนสู่สภาพเดิมนะฮะเคลียร์กันแล้วนะครับ